สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ หล่อจิตซัดไคร้ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ เอ่อ คุณมีครอบครัวหรือยังครับ คุณมีแฟนหรือยังครับ การที่อยู่ด้วยการอยู่กินกันกับแฟนของคุณเนี่ย ก่อนที่คุณจะมาตกล่องปล่องชิ้นกันนะครับ คุณรู้จักกันมานานแล้วหรือยัง แล้วคุณถูกใจกันยังไง ถูกใจกันถึงขนาดจะต้องแต่งงานกันเลยไหม แล้วถ้าแต่งไปแล้ว แล้วมันไม่ถูกใจคุณขึ้นมา คุณจะทำยังไง คุณจะสามารถเอาตัวเองออกมาจากครอบครัวหรือจากคนคนนั้นได้ไหม ถ้าไม่ได้แล้วชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณว่ามันร้ายแรงแค่ไหน ถ้าคุณอยู่กับใครแล้วคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คุณครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของคนที่เลือกจะมีความสัมพันธ์ที่ที่เลือกที่จะอยู่กินกัน คุณครับ เราถูกบอกถูกสอนมาโดยตลอดว่าให้เรามีชีวิตอย่างไปโรงเรียน เอ่อ เรียนหนังสือจบออกมาทำงานมีครอบครัวมีลูก แล้วเราก็ป่วย แล้วเราก็แก่ตายไป เนี่ยมันเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้แหละครับ อันนี้คือชีวิตที่ เอ่อ เราถูกบงการและควบคุม ซึ่งมันเป็นชีวิตมืดอะครับ ชีวิตมืดเนี่ยเป็นชีวิตที่เราใช้แต่ความรู้มนุษย์ หรือความรู้ที่มัน เอ่อ ทำให้ชีวิตเราเป็นแต่อย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่าแต่ละวันเราก็ตื่นขึ้นไปทำงาน กลับมานอนตื่นขึ้นไปทำงาน มันเหมือนเป็นหุ่นยนต์ มันเหมือนเราไม่มีชีวิตชีวา ไม่มีความรู้สึกอารมณ์กระดี้กระด้ายินดีปรีดาอะไร มันเป็นแพทเทิร์นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือชีวิตมืด การที่คุณจะมีชีวิตสว่างได้อะ คุณจะต้องเปลี่ยนชีวิตเลย ต้องใจแข็ง ต้องฝืน เอ่อ ลบทิ้งความรู้เก่าๆ แล้วก็ชีวิตเก่าๆไป แล้วก็ เอ่อ กลับคืนเข้ามาสู่โลกภายในของเรา เพื่อหาความรู้จาก เอ่อ จิตวิญญาณในโลกภายในของเราเอง แล้วก็นำความรู้นั้นมาใช้ให้เกิด เอ่ ประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราในโลกภายนอกนี้ทีนี้คุณก็จะมีชีวิตสว่างได้ แต่ว่า เอ่อการในเรื่องของความสัมพันธ์กันเนี่ย บางครั้งเอ่อบางคน เนี่ย เขามีภารกิจมี เป้าหมายชีวิต เอ่ออย่างหนึ่งที่เขายังขาดไป คุณรู้ไหมว่า เขามีเป้าหมายอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ พระเจ้านะครับ เอ่อเป็นคน เป็น คน ที่มีคุณลักษณะของความเป็นหญิงและเป็นชาย หลอมรวมกันอยู่ด้วยกัน พอสร้างมนุษย์นะครับ ก็สร้างคนที่มีลักษณะ เอ่อหญิงชาย ซึ่งแยกเพศกัน เพราะว่า concept ของการสร้างเนี่ยเป็นแบบ duality ก็ต้องมีความเป็นสองนะครับเป็นคู่ และก็เป็น polarity ด้วยมีความเป็นขั้วที่ตรงข้ามกัน มันก็เลยโลกนี้ก็เลยมีอยู่สองเพศคือเพศหญิงแล้วก็เพศชาย แต่ในเพศหญิงและเพศชายเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีเพศที่สามอยู่ด้วยคือ มีคุณลักษณะเหมือนพระเจ้าคือมีการหลอมรวมของความเป็นหญิงและชายอยู่ในนั้นอยู่ในเพศหญิงกับในเพศชายด้วยนะครับ ทีนี้ เอ่อ เพศที่สามเนี่ย ที่มีที่เป็นเพศที่เป็นเอ่อตุ๊ดเกย์กระเทยทอมดี้เลยอ่ะ มันเป็นแล้วตั้งแต่จิตวิญญาณ เพราะว่ามีความสมบูรณ์ของคุณลักษณะของเอ่อความเป็นหญิง ก็อย่างเช่นพวกเอ่อความรู้สึกอารมณ์ intuition สัมผัสภายใน อย่างเงี้ยอันนี้คือความเป็นหญิง และก็มีคุณลักษณะของความเป็นชาย อย่างเช่นเอ่อ การคิดวิเคราะห์เหตุผลตรรกะ เอ่อ ความ รู้ ที่ใช้ในการสร้างสรรค์นะครับอันนี้คือความเป็นชายนะครับแต่เป็นเพศที่สามนะครับคือคนที่มีความเป็นหญิงกับเป็นชายคุณลักษณะนะครับรวมกันแล้ว ทีนี้ คนที่ไม่ได้เป็นเพศที่สามนะครับ เอ่อ เขาสมมุติว่าคนเป็นเพศหญิงนะครับก็มีคุณลักษณะของเพศหญิงแล้วก็จะมีบางอย่างที่ขาด เป็นคุณลักษณะของเพศชาย คนที่เป็นผู้ชาย เขามีบางอย่างที่ขาดในลักษณะของเอ่อผู้หญิง คำว่าคุณลักษณะเนี่ยผมหมายถึงเอ่อไปทั้งเอ่อ ความรู้ความสามารถความรู้สึกเอ่อเป็นทั้งเอ่อลักษณะนิสัย เนี่ยครับ เอ่อเป็นทั้งความรู้ แยกกัน แยกจากกัน คนบางคนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยล่ะครับ ที่มาเกิดนะครับ และเป็น และมี และเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอะครับ เขามีเป้าหมายชีวิตที่สำคัญอันหนึ่ง คือการที่ เอ่อ เขา เอ่อ จะได้เจอคู่ชีวิตของเขา ซึ่งเป็นคู่ที่แท้จริงของเขา ก็คือ Twin Flame นะครับ ที่มัน เอ่อ ที่เป็น ที่เขาขาดบางอย่างในสิ่งที่เรา เอ่อ มี และอีกคนหนึ่งก็ เอ่อ มีบางอย่างเป็นสิ่งที่เราขาดเนี่ยครับ คุณจะต้องได้เจอคู่ของคุณ ซึ่งเป็นคู่ที่แท้จริงเท่านั้น คุณถึงจะมีความสามารถที่จะ เอ่อ มีความสัมพันธ์กัน ใช้มีความสัมพันธ์กัน แล้วก็มีเซ็กกัน เพื่อให้เกิดความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณของคุณและเขา คือมีการ เอ่อ แลกเปลี่ยนกันของบางอย่างที่คุณขาด แล้วก็บางอย่างที่ เอ่อ คุณ ที่เขามีที่จะให้คุณ และบางอย่างที่คุณต้องการจากเขาเนี่ยครับ แล้วก็จะมีการ เอ่อ เกิดทายาทใหม่ขึ้นมาขึ้นในโลกจิตวิญญาณ คือมันเป็นคน คอนเซปต์ เป็นไอเดีย เป็นสิ่งที่มันไม่ซ้ำกันของกับของเดิม อันนี้ครับเป็น เอ่อ ของพระเจ้านะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีชีวิตที่สัมพันธ์กับคู่ที่แท้จริงของคุณเลยนะครับ เท่ากับว่าชีวิตคุณก็ไม่มีความก้าวหน้าครับ คุณต้องการมาแต่ว่าคุณไปหยุดที่คนคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ใช่คู่แท้ของคุณ ผมจะบอกอย่างนี้ครับ การที่คุณจะมีโอกาสได้เจอหรือไม่เจอเนี่ยครับ มันเป็น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยครับ มันขึ้นอยู่กับคุณด้วย มันขึ้นอยู่กับคุณด้วย เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าตอนที่ช่วงที่เราเรียนชีวิตมืดนะครับ เรามี เอ่อ ความชั่วร้าย เรามีตัวตนที่ผิดแผกไปจากตัวตน เอ่อ ที่แท้จริงของ ของเราอะครับ ทีนี้ถ้าใครต้องการเปลี่ยนชีวิตเพื่อจะมีชีวิตสว่างเนี่ย คือจะต้องกลับมาที่โลกภายในนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใช้ชีวิตตามความรู้สึก แล้วเราก็จะได้ เอ่อ รับความรู้ ความรู้จากจิตวิญญาณที่ส่งมาให้นะครับ การได้รับความรู้เนี่ย มันไม่ใช่ความรู้อย่างเดียวนะครับ มันเป็นถึงการเปลี่ยนนิสัย การเปลี่ยนตัวตน ปลดแอกตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย ออกไป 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 จนคุณมีคุณลักษณะที่เป็นแบบ เป็น เป็นคุณจริงๆมากขึ้น มากขึ้น ยิ่งคุณมีความเป็นตัวตนของคุณจริงๆมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ความรู้คุณก็จะได้มากขึ้นมากขึ้น เหมือนกับว่าคุณมีความสัมพันธ์กับ เอ่อ พระเจ้าหรือจิตวิญญาณนะครับ ความสัมพันธ์จะใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น เมื่อคุณเดินตาม เอ่อ เส้นทางสายจิตวิญญาณนะครับ เมื่อคุณเดินทางอย่างนี้นะครับ คุณก็จะมีจิตสำนึกที่สูงขึ้นสูงขึ้น พอจิตสำนึกที่สูงขึ้นของคุณเนี่ย จะนำพามาซึ่ง เอ่อ คู่หูของคุณหรือ twin flame นะครับ เข้ามาหาคุณเอง และหลังจากนั้นคุณก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเพื่อที่จะมี เอ่อ เพศสัมพันธ์กัน เพื่อที่จะ เอ่อ ทำให้แต่ละคนมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นการทำเพื่อพระเจ้าด้วย อย่างนี้แหละครับ คือเป้าหมายชีวิตของ เอ่อ ของ ของ ของคนที่ ที่ต้องการมา คือทำให้ตัวเองมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณนะครับ ทีนี้ เอ่อ ถ้าคุณไม่เดินตามทางสายจิตวิญญาณอะ จิต เอ่อ จิตสำนึกคุณก็จะไม่สูงขึ้น การที่คุณจะได้เจอ คู่หูของคุณ หรือคนที่คุณจะมีเซ็กด้วยอะ มันก็จะยากขึ้น และมันก็จะยาก อีก เพราะว่า เรามีการบอกการสอนจากสังคม จาก เอ่อ ที่กำหนดเป็นศีลธรรม กำหนดเป็นจริยธรรม กำหนดเป็นมาตรฐานของสังคมที่ว่า เอ่อ ไม่ให้ผิดลูกผิดเมียเขา เอ่อ จะต้องมีคู่แล้วก็ต้องอยู่กับคู่อย่างเงี้ยครับ อย่าไปมีชู้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันทำให้คุณ เอ่อ ยากที่จะ ทลายกำแพง ศีลธรรม จริยธรรมนั้น เพื่อที่จะ ได้มีความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณต้องการ เนี่ยมันจะยากอย่างนี้นะครับ คุณนะครับ เอ่อ จะต้องรู้ไว้ว่า เอ่อ ลักษณะของมนุษย์กับ วิญญาณนะครับ ชีวิตเนี่ยมันต่างกันนะครับ วิญญาณนะครับ มาเพื่อต้องการทำให้ตัวเองมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณนะครับ คือมี เอ่อ ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ เพื่อจะได้มี เอ่อ ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เอ่อ มาเพื่อทำให้ตัวเองมีความรู้ของพระเจ้า คือความรู้ของจิตวิญญาณ ความรู้ของพระเจ้า หรือความรู้ของจิตวิญญาณเท่านั้นที่จะทำให้ เอ่อ วิญญาณมีจิตสำนึกสูงขึ้น วิญญาณ เอ่อ มีจิตที่เปลี่ยนไปมากขึ้น ทำให้วิญญาณมีความเข้าใกล้ ความเหมือนกับ เอ่อ พระเจ้ามากยิ่งขึ้น วิญญาณต้องการ เอ่อที่จะ เอ่อเหมือนต้องการที่จะใกล้ต้องการที่จะได้ความรู้ของจิตวิญญาณ แต่ถ้าคุณเอ่อได้เลือกอยู่กับเอ่อคู่ครองของคุณซึ่งเอ่อไม่ใช่คู่ที่ที่แท้จริงของคุณแล้วอะ เอ่อมันจะทำให้คุณไม่ได้เอ่อ พัฒนาจิตสำนึกให้สูงขึ้นเลย ถ้าคุณยังอยู่ในกรอบของศีลธรรมอยู่นะครับ ทีนี้เอ่อ การที่คุณตกร่องป่องชิ้นกันเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนเราครับถูกใจจีบกัน ก็เอ่อมีเซ็กกันแล้วก็เผลอก็แต่งงานกัน มันเหมือนกับว่าเป็นการเอ่อ ปิดประตูตาย ให้กับ วิญญาณคือไม่ให้วิญญาณได้มีโอกาสได้มีเอ่อความรู้ที่มากขึ้นหรือมีจิตสำนึกที่สูงขึ้นเลย เพราะว่าสังคมนะครับเป็นกรอบเราอยู่ นะครับพอคุณแต่งงานกันหรืออยู่กินด้วยกันกับคนที่ไม่ได้ไม่ใช่ คู่ที่แท้จริงของคุณหรือไม่ใช่ Twin Flame เนี่ย ปัญหามันมีมากมายครับ ตอนที่แต่งงานกันหรืออยู่ด้วยกันตอนแรกๆก็อาจจะมีความสุขนะครับ แต่มันเป็นแค่ความสุขทางกาย ไม่มีใครจะสามารถเติมเต็ม เอ่อให้คุณได้ ถ้าคุณไม่ได้ทำตามความ ต้องการของวิญญาณและถ้าคุณไม่ได้เจอคู่ที่แท้จริงของคุณคุณก็ยังเหมือนกับว่าชีวิตขาดขาดอย่างเช่นเอ่อ คุณหิว คุณมีอาหารเต็มเลยบนโต๊ะเนี่ยครับ แต่คุณกินไม่ได้เงี้ยครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเอ่อคุณ คุณได้ คุณได้ทำ ตัดสินใจที่จะ มีความสัมพันธ์กับคนคนนั้นไปแล้วซึ่งไม่ใช่คู่ที่แท้จริงของคุณ ความสัมพันธ์ในตอนแรกความสัมพันธ์สำหรับคู่ที่แท้จริง นะครับมันจะต้องมีความสัมพันธ์ตั้งแต่จิตวิญญาณวิญญาณแล้วก็มนุษย์ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่นะครับจะเลือกคู่หรือมีแฟนเนี่ย จะใช้แต่ ลักษณะของ เอ่อความเป็นมนุษย์เท่านั้นแหละไม่ได้คิดถึงเอ่อวิญญาณและจิตวิญญาณ เอ่อ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยครับ ผมว่าเอ่อ อย่าเพิ่งรีบมีนะครับเพราะอะไรนะครับเอ่อ เวลาคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ย มันเหมือนกับว่ายังไม่ยังไม่ได้ปิดประตูตายคือวิญญาณยังมีโอกาสได้เจอ เอ่อ Twin Flame นะครับ แต่คุณจะไม่ได้เจอเลยถ้าคุณไม่ขยับเข้ามาเดินทางบนเส้นทางสายจิตวิญญาณ ถ้าคุณไม่ เอ่ อ รับบทเรียนเพื่อให้มีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงในตัวคุณให้มากขึ้นมากขึ้น เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นนะครับ จิตสำนึกคุณจะสูงขึ้น แล้วเดี๋ยวนะครับ คู่ที่แท้จริงของคุณ ถ้า เอ่อ ถ้า ถ้าเขามาอยู่ณชาตินี้ที่คุณอยู่นะครับ ก็จะ มาหาคุณเอง ก็จะถึงคุณเอง และคุณก็จะไม่ได้มีโอกาส โอกาส ได้มีโอกาสที่จะเจอเขาเอง นะครับ คนที่ยังไม่มีคู่นะครับ อ่า เวลา เอ่อ เวลาคุณมี อารมณ์ทางเพศเนี่ยครับ แบบรู้สึกว่าอยากจะมีเซ็กส์ หรือว่า เอ่อ มีคู่แล้วก็ตาม ถ้าคุณมีความรู้สึกนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมอยากให้จับความรู้สึกนี้เอาไว้ ความรู้สึกนี้นะครับ มันเป็นความรู้สึกของ ของจิตวิญญาณนะครับ ที่ส่งผ่านวิญญาณ คือรู้สึกเหมือน เอ่อ ต้องการบางอย่างที่จะมาเติมเต็ม คืออย่างที่ว่าต้องการ เอ่อ ลักษณะความเป็นหญิงและชายครับ ต้องการลักษณะความที่ตรงข้ามมาเติมเต็มนะครับ ของจิตวิญญาณและก็วิญญาณเนี่ยครับ และมันส่งผลต่อมนุษย์ ทำให้เกิด เป็นความต้องการทางเพศ อยากที่จะมีเซ็กส์ ความต้องการที่จะอยากมีเซ็กส์นะครับ แท้ที่จริงนะครับ ความต้องการนี้มันมีมาตั้งแต่จิตวิญญาณ วิญญาณนะครับ แล้วก็ส่งออกมาถึง ทางกายภาพ เป็นความต้องการที่จะมีเซ็กส์ในมนุษย์ นะครับ อันนั้นนะครับเป็นสัญญาณเตือนมาว่า เอ่อ คุณต้องทำอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ตัวเองมีความก้าวหน้าแล้ว คุณจะต้อง เอ่อ พยายาม เอ่อ พัฒนาตนเอง ในหลายๆด้านเพื่อให้มีระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้น เพื่อที่จะ ได้มีโอกาสเจอ คู่ที่แท้จริงของคุณ อย่างนี้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีคู่ครองนะครับ คุณจะต้องทำอย่างนี้ ถ้าคุณไม่ออกเดินทางสายจิตวิญญาณก่อนเลยอ่ะ คุณจะมีจิตสำนึกต่ำ ต่ำก็จะดึงดูดต่ำ ก็จะไม่ มันยังไม่เข้าเป็นแผนการของพระเจ้าครับ เพราะคุณยังไม่ได้ เอ่อ เดินทางบนเส้นทางสายจิตวิญญาณนะครับ ผมถึงบอกว่า วิธีการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตสว่างได้อะ เราต้องออกเดินทางโดยสายจิตวิญญาณ และเราจะได้ เอ่อ ได้พัฒนาตนเองในหลาย ๆ ด้านนะครับ แล้วเราก็จะได้มีโอกาสเจอ Twin Flame ของเราด้วยนะครับ ถ้าคุณมีความรู้สึกทางเพศอะ ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณ ภายในอะคุณบอกว่าคุณโหยหาบางอย่าง โหยหาคุณลักษณะ โหยหาความรู้ โหยหานิสัยที่มัน ที่คุณยังขาดอยู่ครับ คุณ คุณโหยหาตรงนั้น แต่มันเป็นออกอาการทางกายคือคุณ เอ่อ อยากมีเซ็กส์นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติคุณมีคู่แล้วนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ การมีเซ็กส์ระหว่างคุณกับ เอ่อ คนที่ไม่ใช่คู่ที่แท้จริงของคุณน่ะ มันเกิดผลอะไรบ้าง เอ่อ มนุษย์เรานะครับ ก็จะคิดเรื่องเซ็กส์แต่เรื่องกายภาพนะครับ แต่อีกด้านหนึ่ง อีกมุมหนึ่งของอีกโลกหนึ่งอะครับ การมีเซ็กส์นะครับ ต้องมาจากจิตวิญญาณ แล้วก็ส่งผลต่อวิญญาณ แล้วถึงมี เอ่อ ทางกายภาพคือมนุษย์ ทีนี้ถ้าคุณ เอ่อ มีการแต่งงานแล้วมีสัมพันธ์กับผู้ชายคนที่ไม่ใช่คู่หูของคุณน่ะ เมื่อคุณอยู่ไปนานๆไปนะครับ มันจะเกิด เอ่อ คุณนะครับ สูญเสียพลัง และสูญเสียเวลา การที่เรามีเซ็กกันแต่ละครั้งนะครับ มันเป็นการสร้างพลังงานชีวิตที่มหาศาลเลยครับ การมีเซ็กของมนุษย์เนี่ยครับ เอ่อ การมีเซ็กแต่ละครั้งกับคนที่ไม่ใช่คู่ของคุณเนี่ย คู่แท้ คู่ที่แท้จริงนะครับ Twin Flame นะครับ มันทำให้คุณเสียพลังไป คุณสูญเสียความสุขสมบูรณ์ คุณสุ คุณสูญเสียความมั่งคั่ง คุณสูญเสีย เอ่อ สิ่งดีๆที่อยู่ในตัวคุณอะลงไปจากการมีเซ็กของคุณนะครับ มันเป็นการเอาพลังงานไปทิ้งเปล่าๆครับ และคุณสูญเสียเวลาด้วย คุณอยู่กินกับผู้ชายคนนี้ เอามีลูกด้วยกัน อยู่กันมาสิบปีแล้ว จะคุณเสียเวลาไปโดยใช่เหตุสิบกว่าปี โดยไม่ได้ทำให้ตนเองมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณอะไรเลย คุณเสียพลังงานจากการมีเซ็กกับเขาเนี่ยไปสิบกว่าปี โดยพลังงานคุณนะครับลดลงลดลงอยู่เรื่อยนะครับ มันทำให้เอ่อความเอ่อเป็นตัวตน ความชัดเจน ความเป็นตัวเองครับ มันลดลงลดลงไปทุกที และมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเอ่อจิตวิญญาณของคุณนะครับ มัน มันเลือนลาง มันพลาง มันห่างไปทุกที เพราะการที่คุณเอาพลังงานคุณไปใช้ในการอยู่กับเขาเนี่ยครับ การมีเซ็กคุณแต่ละละครั้งนะครับ มันมี ราคาค่างวด ที่คุณจะต้องจ่าย ก็คือ พลังงานชีวิตของคุณ นะครับ ถ้าคุณมีเซ็กกับเขาแล้ว มันมีความสวยงาม มันมีสิ่งดีงามตอนนั้นนะครับ ราคาค่างวดอันนั้นก็จะถูกหน่อยนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าคุณ เอ่อมีเซ็กกับเขาแล้ว มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ อย่างเช่น คุณถูกกดขี่ คุณถูกกระทำ คุณถูก เอ่อ คุณถูก อะไรก็ตามที่เขาทำให้ เอ่อ ไม่ดีอะครับ อันเนี้ยแหละครับ เอ่อ เซ็กที่ไม่สวยงามนะครับ มันจะมีราคาค่างวดที่สูง คุณก็จะเสียพลังชีวิต เอ่อ ไปกับ เอ่อ เขาเนี่ย เยอะหน่อยนะครับ ไอ้พลังชีวิตที่คุณเสียไปอยู่เรื่อยๆนะครับ มันจะขยายขึ้นขยายขึ้น คือคุณ มันมา มันจะเริ่ม มันจะพัฒนาขึ้นเป็นคล้ายๆว่าความไม่เข้าใจกัน เอ่อ ความไม่ซื่อสัตย์ นะครับ มันจะเริ่มมา ระหว่างคุณกับเขา จะอยู่ไปนานๆไปปุ๊บก็จะเริ่มมี เอ่อ ความระหองระแหง มีปัญหานะครับ เอ่อ และมันจะกลายเป็นชีวิตที่ เอ่อ คล้ายๆว่าก่อยๆหรือไม่มีสีสัน เพราะอะไร ก็เพราะว่าคุณนะครับ ขาด บางอย่างที่จะมาเติมเต็ม ซึ่งผู้ชายคนนั้น หรือผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่ไม่ใช่คู่แท้ของคุณน่ะ ไม่สามารถให้คุณได้ เหมือนกับว่าคุณหิวอยู่ แต่คุณมีอาหารเต็ม แต่ แต่คุณกินไม่ได้อะครับ คุณนะครับ เอ่อ ถ้าจะ ทำตามใจ ทำตาม เอ่อ ทำตามที่วิญญาณต้องการนะครับ ก็จะทำได้ยากแหละ เพราะว่า เอ่อ คุณตกล่องปองชิ้นกันแล้ว สังคมก็รู้กันแล้วว่าคุณอยู่กินกันนะครับ มันก็จะเป็นงานยากที่คุณจะออกจากเขา การที่ เอ่อ มีความสัมพันธ์กันเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย จดทะเบียนเนี่ย เอ่อ มันสร้างพันธะ สร้าง เงื่อนไขในการมีชีวิตของคุณในครั้งต่อๆไปด้วยซ้ำ คุณสร้างเงื่อนไขให้แก่กันและกันอย่างไร ดีงามแค่ไหน หรือว่า เอ่อ เงื่อนไขนั้นไม่ดี อย่างเช่นคุณไม่ถูกใจกัน ไม่พอใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่างนี้เป็นต้น คุณสร้างเงื่อนไขอันนี้ขึ้นมา อันนี้จะทำให้เกิดเส้นทาง ที่มีพันธะของคุณใน ชาติต่อๆไป ถ้าคุณมีโอกาสนะครับ อ่า เนี่ยแหละครับ การอยู่กินกันนะครับ ผมจะบอกว่ามันเป็น เอ่อ เรื่องของมนุษย์ครับ วิญญาณนะครับ เอ่อ ถ้าจะใช้ชีวิตให้มันเอ่อที่มีระดับ ที่มันก้าวหน้าครับ เราไม่ควรที่จะเอ่อเอาตัวเองนะครับ ไปผูกมัดไปยึดติดไปสัมพันธ์ ไปสร้าง อะไรที่มันเอ่อ ที่มันเป็นเอ่อเงื่อนไขต่อกันหรือว่าเป็นกรรมต่อกันนะครับเราจะไม่ทำเอ่ออย่างนั้นครับ เราจะ ถ้าสมมุติคุณรักกันก็จะให้ความรักอย่างเป็นอิสระ ไม่มีการหึงไม่มีการหวงอะไร ทีนี้ คนส่วนใหญ่นะครับ ไม่ได้อยู่ กินหรือใช้ชีวิตหรือมีความสัมพันธ์กับเอ่อ Twin Flame ของคุณที่แท้จริงเลย เพราะอะไรเหรอครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่พัฒนาตัวเองเอ่อ ให้มีระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นหมายความว่ายังไม่ได้เริ่มเข้ามาเดินทางสายจิตวิญญาณ คนที่จะเจอเอ่อคู่แท้ได้แล้วก็เอ่อ มีความสัมพันธ์และมีเซ็กกันได้เนี่ย จะต้องออกเดินทางทางสายจิตวิญญาณเท่านั้น การเดินทางโดยสายจิตวิญญาณเนี่ยจะทำให้คุณเจอคู่หรือเจอคนที่เหมาะสมกับคุณที่จะมาเติมเต็มให้กับคุณได้ คุณครับ เอ่อวันนี้คุณลองถามตัวเองสิครับว่าคุณมีแฟนแล้วหรือยัง ถ้าคุณมีแฟน แล้ว คุณ เอ่อมีความสุขดีไหมกับแฟน แฟนคนนั้นนะครับเป็นคู่ที่แท้จริงของคุณหรือเปล่า และคุณต้องการที่จะทำตามฝันทำตามสิ่งที่วิญญาณต้องการไหม ถ้าต้องการนะครับ ขอให้คุณเอ่อทำเพื่อวิญญาณและจิตวิญญาณนะครับเพราะจิตวิญญาณและวิญญาณนะครับคือชีวิตของคุณ มนุษย์เนี่ยครับมันไม่ใช่ชีวิตคุณครับจิตวิญญาณและวิญญาณเท่านั้นคือชีวิตของคุณ เดินทางโดยเส้นทางสายจิตวิญญาณนะครับเพื่อให้คุณได้เจอคู่แท้ ส่วนใครที่ยังโสด นะครับยังไม่มีคู่ครอง หรือว่ากำลังจะมีแต่ยังไม่ไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน ถามตัวเองสักนิดว่าคนนั้นน่ะใช่คู่ของคุณไหม คุณจะยอมเสียพลังงานชีวิตของคุณคุณจะยอมเสียเวลาไปกับเขาไหม การที่คุณเสียเอ่อพลังชีวิตเสียเวลาไปกับเขาเนี่ย มันเท่ากับว่าคุณจะต้องสูญเสียบางอย่าง ในของคุณในอนาคต มันไม่มีเอ่อ คุณต้องให้ในพลังงานบางอย่างที่มันจะทำให้ชีวิตดีคุณดีขึ้นในอนาคต นะครับ คุณยอมรับได้ไหม คุณต้องดูให้ดีนะครับว่าคนที่คุณเลือกน่ะจะทำให้คุณเอ่อก้าวหน้าทางจิตวิญญาณได้หรือเปล่า ถ้าไม่ถ้าเป็นก็แค่คู่ที่เราเห็นว่าเราชอบกันทางกายภาพ ก็ขอให้อย่าผูกมัด อย่าเอ่ออย่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันเลย เพราะว่ามันจะสร้างพันธะสร้างเงื่อนไขต่อกันและกันในเอ่อชาติต่อๆไปนะครับ โอเคครับอ่าวันนี้ผมก็ฝากไว้ที่นี้ครับ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของเอ่อเรื่องเรื่องของเซ็กส์แล้วก็เรื่องของเอ่อความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณนะครับ หวังว่าคลิปนี้ควรจะเป็นประโยชน์ต่อเอ่อคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากขอขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับ ที่เบอร์พร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ